สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้ก็มาในเมนูหมกปลาดุกค่ะ มาเจอกับแอดมินอร่อยแบบบ้านๆก็จะเจอกับข้าวบ้านๆอาหารบ้านๆนะคะ วันนี้ก็มาในเมนูอาหารอีสานค่ะ จะมีกลิ่นของปลาร้านัวๆ อาผักชีลาวใบอีตูค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องค่ะ วันนี้ใช้ตะไคร้อยู่ที่ สี่ถึงห้า ต้น พริกแห้งอยู่ที่ ยี่สิบ เม็ด แล้วก็หอมแดงอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า หัวค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมาตำให้ทั้งสามอย่างละเอียดค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ตะไคร้ลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งค่ะ เดี๋ยวเราจะตำทั้งสองอย่างก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ก็ใส่หอมแดงลงไปตามอย่างสุดท้าย เพราะว่าหอมแดงจะมีส่วนของน้ำเยอะ เวลาเราตำไปเรื่อยๆเนี่ย อ่า เผื่อจะมีพริกเนี่ยจะกระเด็นเข้าตานะคะ เข้าสู่หน้าอย่างเงี้ยมันก็จะแสบจะร้อนค่ะ เพราะอย่างที่เป็นน้ำนะคะ วัตถุดิบเราจะต้องเอามาตำในอย่างสุดท้ายเสมอๆค่ะ และความละเอียดของเครื่องแกงเราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้ค่ะ ก็ยังไม่ต้องละเอียดมากค่ะ พริกก็ยังพอมีความแล่นใบอยู่ค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบอื่นกันค่ะ ก็จะใช้เป็นพริกขี้หนูลูกโดด แล้วก็ใบมะกรูดฉีก แล้วก็จะมีเป็นผักกะหล่ำปีด้วยค่ะ ก็หั่นแล้วก็ล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้ว จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ กะหล่ำปี ต่อไปค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือใบอีตูหรือว่าใบแมงลัก แล้วก็ต่อด้วยผักชีลาว วันนี้ซื้อมาหนึ่งกรัม อ่า ผักอีตูซื้อมาสองกรัมค่ะ แล้วก็เด็ดเด็ดเด็ด แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ มาดูในส่วนของใบตอง วันนี้เราใช้เป็นใบตองค่ะ ก็ใบตองก็จะมีความสดใหม่ พอความสดใหม่เนี่ย เวลาเราจะทำจีบเขาขึ้นมาเขาจะแตกง่าย แอดมินก็เลยนำไปลนที่แก๊สเพื่อที่จะให้ใบตองสลดค่ะ ส่วนวันนี้ไม้กัดไม่ได้ใช้ ใช้เป็นแม็กค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ วันนี้เราใช้ปลาดุกซื้อมาเป็นชิ้นๆแล้วค่ะ อยู่ที่ สิบสาม ชิ้น แล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไป เราก็จะใส่เป็นเครื่องลงไปค่ะ ตักเครื่องที่เราตำไว้ใส่ลงไปให้หมดค่ะ และขั้นตอนต่อไปใส่น้ำปลาร้าลงไป ประมาณ สาม ช้อนโต๊ะหรือ สี่ ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ความเค็มใส่เกลือลงไปอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็ผงปรุงรสรสหมูอีก หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็ใส่กะหล่ำปีลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบอีตู แล้วก็ผักชีลาวค่ะ แล้วก็ใส่เป็นใบมะกรูดฉีกลงไป ใบอีตูก็คือภาษาอีสานจะเรียกว่าผักอีตู ภาษากลางก็คือใบแมงลักค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใช้มือเรานี่แหละค่ะ ก็คือใส่ถุงมืออยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ถุงมือจะทำให้มือแสบได้ค่ะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือก็ให้ใช้เป็นช้อนคนก็ได้ค่ะ ตอนนี้แอดมินก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็พยายามด้วยนะคะ ให้ผักสลดลงไปค่ะ ก็คลุกเคล้าใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ห้า นาที หรือว่าเช็คพอให้ผักสลดลงไปค่ะ ส่วนใครที่ชอบความนัวๆอยากจะใส่ผงชูรสลงไปก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนของการปรุงรสชาติค่ะ วันนี้น้ำตาลแอดมินไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าอาหารอีสานอาหารเหนือไม่นิยมใส่น้ำตาลนะคะ และขั้นตอนนี้ค่ะ พอคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาทำห่อหมกกันค่ะ ก็คือทำเป็นห่อๆใบตองค่ะ เราก็เอาในส่วนของนวลๆประกบกัน จากนั้นก็ตักผักลงไปรองก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักเป็นเนื้อปลาดุกลงไป ก็ใส่สักประมาณ สามชิ้นกำลังดีค่ะ เสร็จแล้วก็จะตกแต่งให้สวยงามด้วยลูกโดดค่ะ สำหรับคนที่ความเผ็ดไม่พออยากจะต้องการความจี๊ดจ๊าดอีกค่ะ ต่อไปค่ะเราก็มาจับจีบของห่อหมกกันค่ะ ก็คือทบซ้ายทบขวาแล้วก็จับจีบขึ้นไป พอประกบได้กันแล้วก็เตรียมแม็กเลยค่ะ วันนี้แอดมินไม่มีไม้กัดนะ ก็เลยไม่ได้ใช้ใช้เป็นแม็กแทนค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูอีกหนึ่งห่อค่ะ ก็เดี๋ยวจะทำแบบไวๆค่ะ จับจีบเสร็จเรียบร้อยก็ใช้แม็กแม็กเลยค่ะ แล้วทั้งหมดที่เราทำมาปลาดุกที่เราซื้อมาก็จะได้ประมาณห้าห่อ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งที่ซึ้งค่ะ ก็นำไปเรียงนึ่งที่ซึ้ง ซึ้งของเราก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็วางได้ประมาณสามห่อแรกค่ะ หม้อแรกก็คือวางได้สามห่อ เราจะใช้เวลานึ่งอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงค่ะ ไฟก็ใช้เป็นไฟกลางค่ะ ตั้งไปอยู่ที่ครึ่งชั่วโมง เปิดฝาหม้อมานี่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือครบแล้วนะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็หยิบเอาห่อหมกขึ้นมา ก็คือหมกปลาดุกแล้วก็เอาห่อที่เตรียมลงไปนึ่งต่อก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูห่อหมกที่เราได้เอาออกมาเมื่อกี้ ค่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมๆกันค่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ และสีสันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ก็น่ารับประทานมากกลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำหมกปลาดุกค่ะ แล้วก็เป็นหมกปลาดุกแบบอีสานจ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ